สวัสดีครับเพื่อนๆมาอีกคันหนึ่งกับยานแม่ วันนี้ยานแม่จะลงมา ที่ร้านเรื่อยๆ <laughs> คันนี้เป็น Honda NM4 นะครับ เป็นรถออกศูนย์ Honda Big Wing ในราคาตอนเปิดตัวเนี่ย 529,000 บาทนะครับ ก็คือเกินครึ่งล้านนั่นแหละ นะครับสำหรับคนอยากได้ Big Scooter สไตล์ครุยเซอร์นะ ถือว่าเป็นรถที่น่าขับนะครับ น่าใช้นั่งสบาย แล้วก็ คนที่ขาสั้นเนาะ คนที่ตัวไม่สูงก็สามารถขับขี่คันนี้รุ่นนี้ได้อย่างสบายใจเลยนะ เพราะว่า เบาะเขาเตี้ยมากนะครับ สูงจากพื้นเนี่ย น่าจะไม่ถึงเมตร <laughs> นะครับ คันนี้วิ่งน้อยด้วยวิ่งแค่ 6,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง มาในสีน้ำเงินนะครับนี่รถสวยนะครับ สีน้ำเงิน นะครับ คันนี้มีของแต่ง เท่าที่ผมดูในชิ้นเดียวนะ ตัว windshield ตัวนี้ที่เป็นตัวโค้งดักลมขึ้นไป แล้วก็มีช่องลมอยู่ด้านใน นะครับ เป็นของญี่ปุ่นตรงรุ่นของ Honda นะครับ Made in Japan นะครับ ชิวเดิมเขาจะลู่ๆหน่อยจะไม่หงันขึ้นมานะครับ รถสวยสีน้ำเงิน สีนี่ผมบอกให้เลยว่าคันนี้สีเต็มร้อยไม่มีริ้วรอย นะครับ นี่ยังไม่ได้ขัดสีนะ แค่ล้างทำความสะอาดนะครับ ยาง หลังยางหน้ายังใหม่อยู่นะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็แล้วแต่นะ เพราะจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยางนะผมว่า เพราะว่า มันอยู่กับพื้นเนาะ นะครับ แล้วก็คันนี้ ก็ตามที่เห็นนะ คันนี้กุญแจมีให้2ดอกนะครับ กุญแจ2ดอกแล้วก็มี book service ให้ครบนะ คู่มือ book service กุญแจชิปครบ2ดอกสำหรับคันนี้นะครับ อยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็มีชิวหน้าแต่งรถปี 2016 วิ่งน้อย 6,000 กิโลนะครับ เครื่องยนต์ 750 ซีซี 54 แรงม้า มาพร้อมเกียร์ DCT Dual Clutch แบบ 6 สปีดนะครับ ที่ใช้ได้ทั้ง เกียร์ออโต้แล้วก็แมนนวลนั่นเองนะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ตัวปุ่มด้านนี้ได้เลยนะครับ บวกลบ up down เกียร์เดินหน้า โหมดสปอร์ต ปรับเป็นออโต้หรือแมนนวล ATMT นะครับ นี่ กุญแจเป็นกุญแจชิปนะครับ ข้างหน้ามีช่องเก็บของนะครับ ใต้เบาะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่กับกล่องฟิวส์คงไม่ต้องมายุ่งอะไรไว้สำหรับ service อย่างเดียว นะครับ มาดูเลขไมล์กันดีกว่า นี่ สีของเรือนไมล์ปรับได้ 25 เฉดสีนะครับ คันนี้วิ่งมาที่ 6,967 กิโลเท่านั้นเอง โคตรวิ่งน้อยนะครับ โคตรวิ่งน้อย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า ปื๊ด นี่ นะครับเรือนไมล์จะปรับเปลี่ยนก็กดปุ่ม2ปุ่มนี้ค้างนะครับเดี๋ยวกันนะ มีมือเดียวก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ กดไม่โดนนี่ นะครับ นี่ก็เลือกปรับสีไปนะครับ ได้ถึง25เฉดสีนะ เอาเป็น auto ดีกว่าผมชอบตั้งเป็น auto นะไม่รู้เป็นอะไรผมว่าพอเราตั้งเป็น auto เนี่ย auto ก็คือตัวแรกเลยนะหลังจาก25นี่ตัว A และ auto คราวนี้พอเราตั้ง auto ปุ๊บเนี่ยก็ กดค้างก่อน นี่ ใช่ป่าวะ โดน มันก็จะปรับเปลี่ยนสีตามเกียร์โหมดที่เราเล่นนั่นเองนะครับเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้ ผมว่า เครื่องยนต์2สูบนะ ยังไงพิกัด700 ซีซีเนี่ยพาคุณเดินทางไปได้ทั่วไทยอยู่แล้วขึ้นเขาลงเขานี่อย่างสบายเพราะว่าเขามีเกียร์ให้เล่นนะครับล้อหน้าขนาดใหญ่ ยางด้านหลังเนี่ยเบลเลอร์เทอร์เลยยางเนี่ย น้องๆไซส์บิ๊กไบค์ได้เลยนะนี่ นะครับยางเป็นเบอร์250 17นะครับ ออกสายเข้าเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะครับคุณลูกค้า นะครับ อันนี้ยางหน้าเป็น120 70 18นะครับนี่เบรกเป็นของนิชิน2 pot นะครับจานเบรกขนาดใหญ่มีระบบเบรก ABS มาให้เรียบร้อยหม้อน้ำอยู่ด้านในนะครับ รถสวยไม่มีชนไม่มีล้มไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ แล้วก็พร้อมใช้งาน นะครับ เวลาปรับเบาะก็จะปรับแบบนี้ นะครับใช้กุญแจนะครับ บิดมาแล้วก็ยกขึ้นนะครับมีมือเดียวลำบาก นี่ ปรับตำแหน่งนี้ก็ได้ ตำแหน่งนี้ก็ได้ ตำแหน่งนี้ก็ได้3ระดับนะครับสำหรับคน แก่อย่างผม นั่งพิงหลังนี่โคตรสบายแต่ถ้ามีคนซ้อนก็ ปรับลงนะครับให้ ภรรเมียซ้อนเด็กซ้อนลูกซ้อนได้นะครับแต่คนนั่งหลังอ่ะรุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่สบายเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นรถแบบ ออกเป็น cruiser แบบสปอร์ตนิดๆนะ คือคนนั่งขับเนี่ยสบายแน่นอนคนนั่งซ้อนเนี่ยอาจจะไม่สบายหน่อยเพราะว่าเบาะเขาจะแคบหน่อยสำหรับผู้หญิงที่ตัวตูดเล็กก็ไม่เป็นไรถ้าตูดใหญ่นี่จบเลย ตูดใหญ่นี่เข้าร่องพอดีเลยนะครับแต่คนขับเนี่ยกว้างแล้วก็เป็นทรงโค้งโอบรับ ก้นเราได้อย่างดีเลยนะครับผมชอบมากตัวเบาะของ Honda NM4 แล้วก็ ไม่เมื่อยเพราะว่าเวลาเราเหยียบเท้าเนี่ยเราเหยียบไปถึงด้านหน้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่เมื่อยขานะครับไม่ต้องงอเข่าตลอดเวลาอย่างเงี้ยเมื่อยนะครับอันนี้เป็นเบรกมือนะครับ รถสกูตเตอร์จำเป็นที่ต้องมีเบรกมือนะครับ เพราะว่าเวลาจอดทางลาดชันอะไรพวกนี้มันจะได้ช่วยได้ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้เนาะ มันไม่ได้สามารถที่จะตบเกียร์เพื่อจะล็อกเกียร์ ไม่ให้รถขยับได้ประมาณนี้นะครับ ท่อเดิมรถสวยนะครับ เบรกด้านหลังใหม่ๆเลยอ่ะ ผ้าเบรกเต็มๆนะครับ จานเบรกหนาๆ นี่แน่นอนอยู่แล้วคันนี้วิ่งน้อย 6,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง หายากแต่หาได้นะ แล้วก็ไม่ได้มีคันเดียวนะที่ร้าน มี 3 คันให้เลือกเลยนะครับสำหรับใครอยากได้ นะครับ จานบินจานแม่มาเอาคันนี้ได้เลยนะครับ มี 3 คันให้เลือกเลย ใครมาเร็วก่อนก็ได้เลือกก่อนเนาะ เลขไมล์ก็มีทั้งน้อยมีทั้งเยอะ แต่เยอะสุดของผมก็แค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เยอะสุดที่ 20,000 กว่าโลเนี่ยกับรถปี 16 คุณคิดดูว่าปี 16 ผ่านมากี่ปีแล้ว รถวิ่งแค่นี้เท่ากับปีหนึ่งวิ่งหลักไม่กี่พันโลเองอะวิ่งน้อยมากๆนะครับ ก็รายละเอียดก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ผม 0834414111 นะครับสำหรับคันนี้ผมจัดราคาขายนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่รถมันสวยนะ คันนี้รถสวย คันนั้นน่ะคันสีแดงอ่ะผมเปิดขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะ วิ่ง 20,000 กิโล แต่คันน้ำเงินคันนี้ รถมันสวยมาก แต่จริงๆมันก็สวยทุกคันนะ เพียงแต่ว่าคันนั้นไมล์ก็จะเยอะกว่าคันนี้หน่อยนึง รถ 6,000 กว่ากิโลเนี่ย เหมือนกับคุณซื้อรถใหม่ก็ว่าได้นะ เพราะว่ารถใหม่ 529,000 บาทอ่ะ คุณประหยัดไปได้มากกว่า 50% นะ คันนี้จัดไปแล้วกัน 200,000 200,000 เท่าไหร่ดี <laughs> 200,000 เท่าไหร่ดี เนี่ย ปกติผมไม่คิดนานนะเรื่องราคานะ แต่คันนี้ 239,000 บาทเอาไปครับนะ แพงกว่าคันนี้ 10,000 บาท แต่คุณได้รถที่วิ่งน้อยกว่า 6,000 กว่ากิโล 20,000 กว่ากิโลนะครับ แต่คราวนี้ก็อยู่ที่คนชอบสีนะ บางคนก็ชอบสีแดง บางคน ไม่ชอบสีแดงก็มาเอาสีน้ำเงิน ไม่ชอบสีน้ำเงินก็ยังมีสีเทาให้เลือกนะ โอเค 239,000 บาทกับ Honda NM4 คันนี้นะครับ ภาษีเต็มนะครับ เพราะว่าภาษีเขาค้างต่อ เพราะว่ารถเจ้าของเนี่ยสายจอดจนภาษีขาดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมต่อให้เต็มปีอยู่แล้วนะครับ สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออยู่นะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาชมมาเยี่ยมเยียนกันได้นะ ที่ร้านก็ ขายแล้วก็รับฝากขายด้วยนะ ใครมีรถอะไรไม่ใช้ก็เอามาฝากขายได้นะ จอดดูแลชาร์จแบตเตอรี่ให้อย่างดีนะครับ ก็ คันนี้800โล คันนี้ ผมบอกให้เลยนะ ผมตีไป 98% เลยดีกว่า 98% นะ จะบอก 99 ก็ไม่ได้นะ 98 แล้วกัน แต่ไม่ใช่มันมีตำหนินะ ผมก็ยังหาตำหนิ จากคันนี้ไม่เจอ แต่ว่ารถวิ่ง 800 โลเองอะโคตรใหม่ แล้วก็รถใหม่ไม่มีขายนะในโชว์รูมนะครับ คันนี้ ไฮไลท์อยู่นะครับ นี่ Skywave 650 LX ตัวท็อป มีใครอยากได้ไหมแสนต้นๆเอง คุณได้ขับรถSkywave 650 รุ่นท็อปสุดนะครับ ทะเบียนแท้ด้วยนะครับ Goldwing มี 2 คันนะครับ แล้วก็ Goldwing F6C Valkyrie ก็ยังมีอยู่ 2 คันนะครับ สวย สีเงาแวบนี่ขนาดยังไม่ได้ขัดสีนะ ยังเงาแวบเลย เดี๋ยวผมขอ วันไหนผมว่างผมจะนั่งไล่ขัดสีให้นะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปรถที่เข้ามาใหม่ให้ครบก่อน จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น นะครับนี่ Goldwing นะครับ F6B 3ล้อคันนี้อยู่ไม่นานแน่ เพราะราคา 830,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าคุณสั่งชุด สำล้อมาจากอเมริการวมขนส่งรวมภาษี รวมติดตั้งเนี่ยก็จะ 800,000 บาทแล้ว เพราะฉะนั้นผมขายถูกมากคันนี้ สายเข้าอีกแล้ว โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ